สวัสดีครับ Rei Sama ครับผม วันนี้อยู่กับ Vanguard Zero Serve Japan เหมือนเดิมครับ วันนี้ผมจะมาเปิดซองใหม่ของ Vanguard Zero Serve Japan นะครับ เห็นหน้าปกรู้แล้วเนาะใครโอลิเวียไกยาวครับ ก็แปลว่า Legion ได้เข้าสู่เกมเรียบร้อยแล้วครับ
欲しいものがあったら言ってちょうだい。お会計するよ。
ไม่พอมี Vanguard Overdress เข้ามาในเกมด้วย แต่ว่าผมยังไม่มีการ์ดเนาะก็ข้ามไปก่อน เปิดซองกัน มา ผมจะมีซอง Legion 2ซองเนาะเดี๋ยวจะเปิดอันนี้ก่อน มีเพชรฟรี เอ้ย เพชรที่เก็บ 570 เพชร ก็เปิดได้ 5 ซอง แล้วก็มีซองอีก 38 ซอง รวมทั้งหมด 43 ซอง ตามนั้น เราจะมาเปิดอันนี้ก่อน ไป 2 ซอง วันนี้อะไรก็ได้ครับ ที่ไม่ใช่เกเนเจอร์ พอจบ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เกเนเจอร์ ขอแค่นั้นแหละ มา ซองแรก โนวาโอเคอยู่ ซองที่2ครับ ไม่ได้แย่สำหรับ2ซองของ Legion มาไฮไลท์ เอ้ยไม่ใช่นี้ เปิดอะไรก่อน เปิดเพชรก่อนแล้วกันเนาะ5ซอง safe safe 5ซองแรกครับสำหรับบล็อกนี้ ถ้าได้ Soul Save ก็ดีนะ Soul Saver ก็เก่งอยู่นะ อ้าว ไม่ร่วง อ้ายไม่โอเค อยากได้ดาวตก จะมาไหมนะ ซองที่3ครับ ไม่มีอะไร ซองที่4ซองที่4เกลืออยู่ดี ซองที่5ครับ อันใบสุดท้ายครับ ไปดาวตก เจเน รอยัล โนวา นารุ รอยัล ให้เป็นรอยัล เชื่อปะ เปิด โอเค เจสิก อีไดชิวครับ ฟอยด้วย โอเค สวยอยู่ต่อไปเราจะมาเปิด 38 ซองที่เหลือกัน เริ่มจาก 8 ซองก่อน มา Soul Save ครับ ต้องมา ต่อให้ไม่ได้ก็ไป craft อยู่ดี Soul Save ไม่ใช่ ข้อที่2ครับ มาไหม ยังไม่มา ข้อที่3ครับ ยังไม่มาเล่นตัวซะเกินข้อที่4ข้อที่4ยังไม่มาอีกก็บอกไม่เอาเกเนเจอร์ ข้อที่5ครับ ก็ยังไม่มา เอ๊เล่นตัวจังเลยเราเนี่ย ข้อที่6ก็ยังไม่มี7แล้วนะ7 7ต้องมาแหละไม่ได้ตัวถึง2ที่8หรอก ฮันแน่ ฮันแน่ ต้องให้เปิดหา2ที่8ออกสแครตวิงเก่า ก็ได้แหละมั้ง ได้แหละ ไปครับ เปิดต่อ10ซอง3ครั้ง ลุย Soul Saver Dragon ทำไมเป็นสีทองอะ รู้สึกลางไม่ดีเลยอะ เห็นสีทองแล้วใจแป้วแป้ว ข้อที่2ครับ เกลือ3 4ก็บอกไม่เอาเกเนเจอร์ไม่ได้เล่นเลย5บุญหิวไม่ได้เล่นอยู่แล้ว6 7ครับ ไม่มีดาวตกสักนิดนึงเหรอเพื่อน8ครับ8 8อยากเห็นดาวตกอ่ะ9และซองที่10โอเคเกลือสนิท ไม่ค่อยได้อะไรไปชิ้นเป็นอันเท่าไหร่ ไปต่อครับ อีก10ซอง Soul Saver มาเฮ้อะมาเฮ้อะ Soul Save อะมาเฮ้อะ เออมันต้องอย่างนี้ เข้าใจชื้นขึ้นมาหน่อย ข้อที่2ครับ เอาจริงปะเกเนเจอร์เนี่ยไปที่เท่าไหร่ละ3โอ้ยปวดหัว ลูกให้ Legion คู่รองของเจเน Soul Save จะออกไหมเนี่ยวันนี้ ข้อที่5ครับ ผมต้องการ Soul Save 2ใบนะเพราะ skill มันต้องใช้2ใบ คือใบหนึ่งอะ craft ได้แต่อีกใบอะต้องเปิดหา มาเฮ้อะ วายอะมาเฮ้อะ ตัวอะไร ตัวอะไรไม่เคยเห็น ข้อที่8ครับ ซองที่9ครับ ซองที่10มา เมื่อกี้ตัวอะไรอ่ะไม่เคยเห็น ดูแป๊บนึง บรอเลอร์ ชอตโต ช็อตกันโบลดราก้อน สกิลเดี๋ยวผมไปอ่านอีกทีนะ ไม่เคยเห็นใบเนี้ย ปกติใช้แต่บิ๊กแบง มา10ซองสุดท้ายครับ จะมาไหมเนาะ Soul Saver เอ้ย มาเหอะกราบมาเหอะ เลิกคาดหวัง ผมปวดหัวมากตอนเนี้ย เจ้าจะไปเอา Soul Save อีกใบจากไหน คราฟ2ใบ มันเปลืองไหมเนี่ย ซองที่4ครับ เอาที่สบายใจ ซองที่5หรือเราดองรอบูเฟมดีวะ ซองที่6ครับ ก็ไม่ต้องปั่นรอยัลปั่นโกไปเลย7อยากเห็นดาวตกอ่ะ8ครับ9จ้ะ10 <sighs> กูเหนื่อย ก็หมดไปแล้วเนาะ กับทุกซองที่เปิดไปเนาะ โซเซมออกไหม ไม่ โอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง Rei Sama ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวระบบ Legion ในคลิปหน้าเนาะ เจอกันครับ